ท่านผู้ชมเคยเห็นเจ้าสิ่งนี้หรือเปล่านี่ฮะมีรถคันหนึ่งนะท่านผู้ชมมีขาคนติดอยู่หลังรถฮะท่านผู้ชมครับมีแมวตัวหนึ่งกำลังเกาะอยู่เกาะท่านผู้ชมเห็นมนุษย์ล่องหนกันหรือเปล่าฮะนี่คือมนุษย์ล่องหนเนี่ย อะไรครับท่านผู้ชมครับกราบสวัสดีปีใหม่นะครับวันที่3ของปีนะครับขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขนะครับขอให้รอดพ้นจากโควิดให้โควิดมันจบๆไปนาทีนะครับตลอดปีต่อปีนี้โควิดนี่น่าปวดหัวมากๆเลยครับทำทุกอย่างทำแผนทุกอย่างพังทลายหมดเลยนะขอให้ปีนี้มันหายไปสักทีนะครับวันนี้นะครับเราก็ยังคงอยู่กับรายการพิกัดรอบโลกไม่ตามใจท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมสังเกตอะไรไหมเสื้อตัวเดิม <laughs> ผมก็อัดพร้อมเพราะว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปดองที่อัดพร้อมกับคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วคลิป EP ก่อนหน้านี้นะครับอันนี้ผมมาจากอดีตนะครับท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยก็คงจะข้ามปีกันไปหมดแล้วใช่ไหมครับแต่ผมที่อยู่ในคลิปนี้ครับยังอยู่ในปีที่แล้วเลยครับแล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าเหตุการณ์มันจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับหวังว่าท่านผู้ชมทุกคนจะมีความสุขกับปีใหม่ในปีนี้นะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับใครมีพิกัดอะไรที่น่าสนใจในปี 2022 เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยว EP หน้าเนี่ยจะเป็น EP ของพิกัดรอบโลกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะรวบรวมตั้งแต่คลิปที่ผมดองๆไว้นะครับเอารวบรวมทำใน EP หน้าของพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมเลยนะครับตามใจท่านผู้ชมแล้วนะครับคลิปหน้าคลิปนี้ตามใจผมก่อนนะครับโอเคเรามาดูกัน5พิกัดตามใจผมผมคัดเด็ดๆมาเหมือนเดิมนะครับอันแรกท่านผู้ชมต้องตะลึงใครที่กลัวแมงมุมนะครับปิดตาเดี๋ยวนี้เลยฮะเพราะว่าพิกัดแมงมุมยักษ์ฮะ พิกัดแรกก็น่าอีเลยนะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับเป็น Google นะครับที่ถ่ายติดแมงมุมแบบติดอยู่ตรงกล้องอะท่านผู้ชมแล้วมันดูแบบปีนตึกอะตัวยังใหญ่กระเถิบมานิดนึงโอ้โหอันนี้น่ากลัวกว่าเดิมอีกอะโอ้โหอันนี้คาน บุ๊บบุ๊บบุ๊บโอ้โหอันนี้คนกลัวแมงมุมนี่แบบ แบบขนลุกแล้วอะตอนนี้โอ้โหแมงมุมยักษ์อะเอาน้องโอ้อยู่ตรงนี้นึกว่าน้องหล่น ไปด้วยกันฮะน้องอ่ะอ้าว ท่านผู้ชมครับ <laughs> น้องหายไปแล้วเรา RIP กับน้องแมงมุมไว้นะตรงนี้ด้วยเลยครับ <laughs> โอเคท่านผู้ชมมาทำไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีครับอันนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะท่านผู้ชมเคยเห็นเจ้าสิ่งนี้หรือเปล่าฮะนี่คือดวงดาวที่กำลังจะตกใส่โลกเลยครับเป็นไงจินตนาการสมองผมเลยครับไปหมดแล้วครับไปหมดแล้วสมองผมนี่ <laughs> อันนี้ปีใหม่นะครับไม่ได้ถึงวันสิ้นโลกอะไรนะครับนี่เป็นเพียงแค่ภาพถ่ายที่ผิดพลาดนะมันเหมือนแบบมีดาวเคราะห์อีกดวงหนึ่งอยู่เหนือโลกของเราสุดยอดจินตนาการเลยนะครับสำหรับพิกัดอันนี้นะครับถ้าเกิดมันเป็นดาวจะชนโลกจริงๆเพราะว่าคนพวกนี้เขาคงไม่เดินชิวอะด้วย ลุงคนนี้เดินโคตรชิลคนนี้ฟังเพลงอะชิลปะล่ะไม่มีทางอันนี้จะเป็นจริงเลยนะครับโอ้โหดูแต่ว่ามันดูแล้วก็สยองเหมือนกันนะถ้าเกิดมันมีดวงดาวขนาดใหญ่ที่อยู่ใกล้เราขนาดนี้เราคงจะโดนดูดไปด้วยแรงดึงดูดอะไรอย่างนี้เลยนะครับแต่มันโอ้โหโคตรใหญ่อะนะครับใหญ่กว่าดวงจันทร์ล้านเท่าอะ <laughs> โคตรใหญ่จริงๆโอเคพิกัดนี้ก็ประมาณนี้ครับเราไปดูที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดนี้นะครับสำหรับทาสแมวโดยเฉพาะเลยนะครับท่านผู้ชมครับมีแมวตัวหนึ่งกำลังเกาะอยู่เกาะไม่รู้ว่าเกาะกำแพงทำไมด้วยนะครับอาจจะกลัวรถ Google กลัวคนหรือยังไงแล้วแต่ว่าน้องกำลังเกาะจริงๆฮะเรามาดูเหตุการณ์ต่อไปกัน น้องเกาะแล้วน้องหายไปไหนอะน้องเกาะแล้วน้องหายไปไหนเราย้อนหน่อย น้องเกาะใช่ไหมเราถอยไปนิดนึง น้องกำลังวิ่ง <laughs> น้องกำลังวิ่งฮะน้องกำลังวิ่งเดี๋ยว ผมว่าผมเจอแมวปีศาจ <laughs> ผมว่าผมเจอแมวปีศาจฮะแน่ๆเลยเอาแยกร่างได้ด้วย ปุ๊บตรงนี้ แล้วตอนนี้น้องกำลังมองหน้าเราเฮ้ยนั่นมันจะทำอะไรเราหรือเปล่าวะปึ๊บ ไปและเพนดีกว่าแวบ โจรมุม <laughs> น้องบอกโจรมุมเกาะกำแพงทำตัวเนียนไว้ก่อนเขาคงไม่เห็นเราหรอกมั้ง <laughs> อะไรอย่างนี้นะครับ <laughs> น่ารักกันนะผู้ชมผมเป็นคนที่ชอบแมวดำมากๆนะไม่เชื่อดูจากโลโก้ช่องได้ผมว่าแมวดำเนี่ยเป็นแมวที่มีเสน่ห์มากเลยนะครับแบบดวงตามันโดดเด่นออกมาจากหน้ามันนะผมชอบแมวดำมากๆเนี่ยผมเลยทำช่องเด็กให้เป็นแมวดำนะครับน่ารักแล้วก็สงสารน้องด้วยน้องชอบหาว่าเป็นตัวกาลากินีอ่ะน้องกาลากินีตรงไหนดูผิวมันแผลบนะสิมันช่างน่าขยำซะเหลือเกินนะครับโอเคพี่อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมานะครับเราไปเรื่องชวนสยองกันบ้างนะครับท่านผู้ชมเคยเห็นเจ้าสิ่งนี้หรือเปล่านี่ฮะมีรถคันหนึ่งนะท่านผู้ชมมีขาคนติดอยู่หลังรถฮะ ใครขี่ตามก็มีสยองว่าเอ้ยรถคันนี้มันไปเฉี่ยวใครมาหรือเปล่าวะแต่จริงๆแล้วนะครับน่าจะเป็นช่วงฮาโลวีนซะมากกว่านะครับที่จะมีรถอะไรแบบนี้อยู่บนท้องถนนได้นะครับก็น่าจะเป็นช่วงฮาโลวีนที่เขาเอาขาคนนะครับขาคนมาติดอยู่หลังรถอะไรแบบนี้แล้วรถคันนี้เบนซ์ด้วยนะครับเบนซ์หรือเปล่าวะน่าจะเบนซ์ละมั้งเบนซ์แหละท่านผู้ชมเบนซ์มั้งเบนซ์ไหมดูตามันอาจจะไม่ใช่เบนซ์ก็ได้นะผมไม่มั่นใจผมไม่ค่อยรู้เรื่องรถนะครับแต่เป็นว่ามีขาคนนะครับอยู่บนท้องถนนนะครับที่นี่ก็แคลิฟอร์เนียนะครับสหรัฐอเมริกานะครับก็น่าจะไม่ผิดกฎหมายหรอกมั้งแต่มันก็ดูชวนสยองน่าจะเป็นช่วงฮาโลวีนนะครับอันนี้ก็แปลกอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยโอเคเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปนะครับพิกัดสุดท้ายนะครับอันนี้ก็เจ๋งนะครับท่านผู้ชมเคยเห็นมนุษย์ล่องหนกันหรือเปล่าฮะนี่คือมนุษย์ล่องหนเนี่ย <laughs> ดูก็รู้เลยนะครับว่ามันเป็นแขนมันดูไม่เหมือนแขนคนเลยแขนมันดูยาวกว่าปกติถ้ายกศอกขึ้นไปอีกนิดเนี่ยอาจจะเนียนกว่านี้นะครับ นี่น่าจะเป็นแบบงานศิลปะนะครับที่เขาแบบให้ใส่เงินกันด้วยนะครับบริจาคแต่ที่น่าสนใจ คือนุ้นนี่ฮะอันนี้เป็นมายากลที่เขาคลาสสิกอะนะครับเขาชอบเล่นกันแบบว่าเอาเหล็กมาต่อใส่แขนแล้วก็แบบเหมือนแบบมีพลังลอยได้อะไรแบบนี้นะครับอันนี้กลนี้น่าใครหลายคนก็น่าจะรู้แล้วแหละนะครับทุกผู้ชม มองเลยไปนิดนึงจะมีคนแบบทำตัวเนียนเป็นรูปประติมากรรมไปกับอันนั้นคือถังขยะใช่ไหม ไม่แน่ใจเหมือนกันท่านผู้ชมอันนี้ก็น่าสนใจครับอันนี้น่าจะมาเล่นดนตรีนะฮะท่านผู้ชม เราเข้าไปดูมนุษย์ล่องหนใกล้ๆดิมีคนมาใส่เงินด้วยฮะท่านผู้ชมถ้าเขาขยับได้นี้ต้องมีตกใจกันบ้างอ่ะผมคิดว่าเขาน่าจะขยับไปได้ท่านผู้ชม เรามาดูตรงนี้กันบ้างนะฮะมาดูตรงนี้กันบ้างตรงนี้กันบ้างนี่ท่านผู้ชมน่าสนใจว่ะอันนี้เหมือนนะเนี่ย นี่อันนี้ลอยได้ลอยได้นะครับผมว่าเขาร้อนแดดแหละดูดิแดดส่องหัวเลยท่านผู้ชม เฮ้ยอันนั้นสวยอ่ะคืออะไรอ่ะ อ๋อที่นี่คือ กรุงโรมเหรออุ้ยสวยอะตรงนี้สวยมาก ท่านผู้ชม เราแค่ไปดูอะไรแบบนี้แต่เราเจอสิ่งที่สวยงามแล้วฮะแล้วขยับเข้าไปต่อไม่ได้แล้วเป็นพระราชวัง อะไรสักอย่างนะครับสวยมากเลย เจ๋งดีอะ มีภาพ 3D ไหมอะ นี่เนี่ยเป็นพระราชวังตรงเนี้ย นี่ภาพ 3D ด้วยนะครับเดี๋ยวไม่ใช่พระราชวังตรงนี้หรอ ที่เราดูมุมเมื่อกี้นี้คือตรงไหนอะ ไม่รู้เหมือนกันนะท่านผู้ชมแต่ที่รู้ๆคือสวยมาก อ๋อนี่คือพระราชวังตรงนี้นี่ มันคืออะไรไม่ใช่พระราชวังใช่ปะ ที่นี่คืออะไรเนี่ยมหาวิหาร นักบุญเปโตรอ๋อคือมหาวิหารนักบุญเหรอน่าสนใจมากเลยอ่ะมีจุดตรงนี้ด้วยเราลงไปดูนะครับ ไหนๆก็มาถึงนี้ละเลยเธอตรงนี้หน่อยเนี่ย สวยมากเลยนะครับเราจะจบไปกับภาพดีฮะ โอเคครับท่านผู้ชมครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับกับพิกัดรอบโลกไม่ตามใจท่านผู้ชมนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่ผมคัดแบบตัวเด็ดๆไว้ให้ท่านผู้ชมเลยนะครับแต่ก็น่าจะมีแค่2 EP นะครับเป็นแบบช่วงข้ามไปช่วงปีใหม่นะครับเพื่อที่จะให้ตัวผมเองเนี่ยมีเวลาว่างไปทำนู่นทำนี่ในช่วงปีใหม่นะครับก็เลยอัดคลิปดองไว้นะครับแต่คลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปแบบสดๆแบบว่าอาทิตย์ต่ออาทิตย์แล้วนะครับ ใครที่มีพิกัดอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวผมรวบยอดมาให้หมดเลยนะครับยังไงก็กลับสวัสดีปีใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับปีนี้ก็ขอฝากตัวด้วยนะครับอย่าเพิ่งหนีหายกันไปไหนนะครับดูกันต่อกันยาวๆกับพิกัดรอบโลกยังมีพิกัดอีกมากมายที่จะกำเนิดใหม่และมีพิกัดอีกมากมายที่รอให้เราค้นพบและมีพิกัดอีกมากมายที่ท่านผู้ชมนะครับสามารถหามาให้ผมได้เลยถ้าเกิดผมหาเจอเนี่ยอาจจะเอามาทำพิกัดไม่ตามใจท่านผู้ชมแบบนี้อีกนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วใครชื่นชอบกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้และถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดคลิปแบบนี้ในช่องของเราที่จะมีให้ดูในทุกๆสัปดาห์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกดรับการแจ้งเตือนทั้งหมดกันไว้ได้แล้วไว้เจอกันใหม่ EP หน้ากราบสวัสดีครับ